แม่นมะพร้าวอ่อน ได้บ่ได้บ่ฮู้เด้อได้บ่ได้บ่ฮู้แหละแม่นยะ หลานพากินมะพร้าว เขาเรียกหัวมันสิได้หรือบ่ได้ อ้าย โอ้
เย้
เย่
มืด
ได้แล้วได้แล้ว บ่ได้นะล่ะน่ะไปอีแม่บ่
อืม
นี่แน่ โอ้ยแม่นมะพร้าว
มาประยุกต์แต่ เอ๊ะขี้ไก่
ไป ป้าบอนเอาไปพาเมื่อกี้ดู
มาลูก
ขี้ดิน โอ้ย
อืม เงิน
แม่นเมื่อกี้น่ะเกือบตายกล้วยได้แกนหนึ่งน่ะเมื่อยหมด ป้าแก่โพดบ่กันเอ้ย
น่าจะใช่
ถ้าแก่เขาไปเฮ็ดขนมบ่
อ่า ขนมจีบไฮโซทำมาได้แหละ ไฮโซที่โรงเรียนพี่กันทำหมด
เด้อ
พูดจริงเพื่อนพี่กัน ตอนนี้เพื่อนเพื่อนพี่กันทำ
กันไปเอากอกมากินน้ำไปแก้มเอ้ย เอาแก้วมากินน้ำมะพร้าวลูก เร็วเร็ว
ทำกันบ้านอยู่มั้ง
จะกินแล้วนะ
บอกมาเพาะ
โอ้ยมะนาวบ่มาเนาะ
ถ้ามัน โอ้
นี่ไกลๆ
<laughs> เอาไก่ นี่กันมันกระเด็นใส่เร็ว
มันมากซาดีจะตายกัน
อ้าว
นี่นี่
นี่ได้ได้อันอ่อนละ
ป้าแก่บ่
ไม่ต้องเอาผ้าจอดนะมันส้ม
เรียกเมี่ยงเจาะ
เอามือ
อุ้ยพอดีเลย
พอดีเลยเดี๋ยวก่อน
พอดีกินเลย มือนะละกันมันอันนั้นมันบ่แซ่บเพิ่นว่ามันจะส้ม
เออ
นี่ พอดีกินเลย
ขอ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 
เอา
อืมรสชาติดี
ว่าเอามือจิ้มมันก็จีส้ม
อืม
เอาผ้าจิ้มมันก็จีส้มว่าซั่น เอาอันนี้จีแป้งอันนี้จิ้ม โบราณ บูฮาน
โบราณเกิดไปกะ
อุ้ยพอดีบ่นึงไปแม่นตึมกันถ้าพอดีกิน นี่แน่
อืม
กันมือแน่
ใจเย็นๆสิ
มันจากถุง
อยากกินก็ต้องรอได้
อืม
ประวันซิมกันเด้อ
มันกับของแก่
อร่อยอ่ะ
หวานหรือว่าเปรี้ยวครับ
อืม
ต้มก่อนครับ
อ่ะไอ้กันกินแล้วกันน้องแก้ม
ชิมเอง
แล้วไทยเป็นไง มีพลังนะกินน้ำมะพร้าวนะแก้ม
ส้ม
อ่ะแก้มอันนี้
ส้มแต่ก็ยังอร่อย มีพลังยกมะพร้าวสิบลูก
อ่ะ
เนี่ย มันจีบได้ก่อน
นี่คือเมลี่เด้ ห้องเมลี่มาแม่ห้องได้กินน้ำมะพร้าวป่ะ
เบ็ดกันหมดแล้ว
เอาคือมือกล้องเลย
แม่กินน้ำมะพร้าวจ้า เอ๊ะปาทีเดียวกันได้ละ มาขอกิน
รู้ไปหมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปคือแม่ลี่ กินคนนิดคนหน่อย
ไม่รีบอกคน บอกกินกันไปกันเรียบ
แม่ลีบอกว่ากินมาเจ๊กะ กินแน่เขากินแน่
โอ้ทีเดียวทะลุข้างในละ อือ วันทูที่อือ
ปวนบูแบบนั้นบ่เสี่ยว
อืมน้ำมันอร่อยเขียวเนื้อ
โอ้ชโอ้ชเอาไก่เอาไก่เอาไก่กันขยับ ว้าย เออมือกระโบแม่น เด้อเป็นหญ้าหมด
นี่นะ
เออแป้นหน้ามันแล้วหมดเลย อวยหมด
แก แกบอก
ถ้าทานยาแกนะสับจากขนาดเนี้ย ถ้ามะพร้าวถ้ามะพร้าวอ่อน
กินได้ยัง
ถ้ามะพร้าวอ่อนมันต้องสับได้ค่ะ
เอากันเอา
สับได้แป๊บเดียว ผู้ผู้ผู้ชิมหน่อย อืมอร่อย
แก้ไปหน่อยหนึ่ง
หวานหวาน
จะกินได้อยู่
หวานพอพอกับมะพร้าวแก่